สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โวย พยาบาลฉีดยาผิดเตียง ทำพี่สาวเสียชีวิต พ่อสาหัส หนุ่มโวย พยาบาลฉีดยาผิดเตียง ทำพี่สาวเสียชีวิต พ่อสาหัส ตัวสั่นเกือบชัก จากกรณีที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ถึงการพาพ่อมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในจังหวัดยะลา และเกิดความผิดพลาดในการรักษา โดยโพสต์ดังกล่าวมีข้อความว่า ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นครั้งที่สองกับครอบครัวตัวเอง เคสฉีดยาผิดเตียง เคสแรกพี่สาวผม พี่สาวผมอยู่เตียง สิบเจ็ด แต่คนป่วยอีกคนต้องฉีดนั้นอยู่ที่เตียง ยี่สิบเจ็ด แต่พยาบาลฉีดยาเตียงพี่สาวผม หลังจากฉีดแป๊บเดียว พี่สาวผมชัก หลังจากนั้นไม่นานก็เสียชีวิต ถึงขั้นเสียชีวิต วงเล็บ แต่พ่อผมไม่เอาเรื่อง วันนี้เกิดเคสกับพ่อผมต่อ พ่อผมอยู่เตียง สิบสี่ ผู้ช่วยพยาบาลถูกสั่งให้มาเช็คเบาหวานที่เตียง สิบสี่ ซึ่งคือเตียงของพ่อผม แต่ผู้ช่วยพยาบาลไปตรวจเบาหวานเตียง สิบสอง ซึ่งผลออก สามร้อยห้า แล้วลงสมุดบันทึกเตียง สิบสี่ ซึ่งเป็นเตียงพ่อผม แล้วสักพักพยาบาลเอาอินซูลินมาฉีดที่ท้องของพ่อผม สักพักพ่อผมตัวสั่นเกือบชัก พยาบาลสั่งให้กินน้ำหวาน โดยให้ฝั่งผู้ป่วยหากินเอง ตอนนี้รอดูอาการ แฮชแท็ก หวังว่าเคสพ่อผมจะเป็นเคสสุดท้าย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ